สวัสดีครับ จากครอบครัวครับ วันนี้เราจะพามาดูบ่อลูกค้าอยู่บ่อหนึ่งนะครับบ่อนี้ก็จะสร้างอยู่ มาประมาณสามปีเกือบสี่ปีแล้วนะครับแล้วก็เข้าปีที่สี่แล้วแล้วก็ช่วงก่อนติดโควิดนะครับก็จะ เราเพิ่งเข้ามา service เดือนนี้ก็สองเดือนไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ ไม่ได้ล้างเลยก็จะประมาณนี้ความใสก็จะยังพอได้อยู่นะครับเพราะว่าตัวน้ำเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ลึกมากนะครับก็เลยค่อนข้างจะเห็นใสแต่ว่าตะไคร่นี้รับรองบึ้มเลยครับ บึ้มแน่นอนเอ่อให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับผม อ่าดูวิวครับดูวิวโอ้โหอยู่ใจกลางมหานครนะครับผม ตัว บ่อเนี่ยบ่อนี้เนี่ยตัวระบบกรองของเขานะครับจะเป็นระบบกรองถังนะครับ ระบบกรองถังจะเป็นเอ่อ เป็นระบบกรองถัง อี มุก คล็อกซีรีส์นะครับคล็อกซีรีส์ก็เป็นซีรีส์เก่าแล้วนะครับตั้งแต่สามปีก่อนแล้วเป็นต้นแบบของถังกรองของของ Aqua Pro นะปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาชมสาธิตวิธีการล้างกันนะครับว่าล้างยังไงแล้วก็ขี้ปลาเก็บไว้สองเดือนเนี่ยจะอะไรยังไงประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวมารอชมกันครับผม ต่อไปเราจะมาชมขั้นตอนการสาธิตวิธีการล้างกันนะครับผม ตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับจะยังไม่ใช่ระบบออโต้ นะครับจะใช้ manual ก็คือใช้มือหมุนล้างนะครับผม วิธีการล้างก็ง่ายๆครับเราก็ โยกคันโยกครับ จากฟิลเตอร์นะครับผมก็โยกไปที่ backwash กดแล้วก็หมุนครับ ปุ๊บ ปุ้งทีนี้ก็ดูที่ ตามแนวครับดูขี้มันจะออกมาเต็มเลย สักครู่ครับ เริ่มดำแล้วครับ ขี้เริ่มออกมาแล้ว เริ่มดำ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ backwash ก็คือล้าง ของสิ่งสกปรกนะครับที่อยู่ในถังทุกอย่างออกมานะครับผม เราก็จะอยู่ ตั้งในโหมด backwash เนี่ยนะครับ โหมด backwash เนี่ยก็จะปั่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะดูว่าน้ำตรงช่องมองเนี่ยใสเมื่อไหร่แล้วล้างกลับอีกรอบหนึ่งแล้วก็เรียงลำดับของเม็ดมีเดียข้างในถังนะครับ อ๋อนอกจาก เอ่อเนื่องจากตัวระบบท่อน่าจะตันเดี๋ยวผมให้ดูขี้ปลา เนี่ยครับขี้ปลาจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวค่อยไปดูตัวท่อตัวท่อใบไม้น่าจะติดเนี่ยครับออกมาก็คืออันนี้ขี้ปลาทั้งนั้นเลยนะครับ ดำๆเลยอันนี้สองเดือนเต็มๆไม่ได้ล้างปกติก็ไม่ควรจะปล่อยนานขนาดนี้นะครับนอกจากติดโควิด ก็เลยเข้ามาทำงานในพื้นที่ไม่ได้ สังเกตดูครับโอ้โหขี้ปลาร้อนๆเต็มๆเลยครับผม ก็มันก็จะ ทิ้งออกมานะครับแล้วเราก็จะดูตรงนี้ครับรอจนกว่ามันน้ำมันจะใส น้ำใสเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไปอีกโหมดกันนะครับเดี๋ยวรอสักสิบห้านาทีครับโอเคครับ ผ่านไป ประมาณสิบห้านาทีนะครับน้ำเริ่มใสขึ้น นะครับ น้ำเริ่มใสขึ้นกว่าเมื่อกี้เราก็จะทำการ อ่าเลื่อนหัววาล์วนะครับมาที่ยังตำแหน่งที่สองคือตำแหน่ง ตำแหน่งตัวจัดอ่าจัดเรียงมีเดียข้างในนะครับตัวนี้จะเป็นการไล่น้ำ กลับด้านแล้วก็จัดเรียงมีเดียข้างในถังนะครับให้เรียงตัวกันนะครับเดี๋ยวดูสังเกตขี้ปลาที่ออกมานะครับก็จะประมาณนี้ เต็มๆครับอันนี้แค่บางส่วนนะครับ โอเคครับเรามาเลื่อนต่อไปไปเลื่อนไปที่โหมดที่สองครับ โหมดอ่า เรียงเลนส์ เรียง อ่า เม็ดมีเดียครับ ปุ๊บ มันก็จะ กลับทางน้ำเสร็จนะครับแล้วก็จะไล่ตะกอนส่วนที่เหลือ ที่ก็จะเข้าหนีเข้าไปในระบบครับแล้วก็ล้างออกไปก่อนเคลียร์ให้มันใสก่อนเราถึงจะปล่อยน้ำเข้าในระบบ บ่อปลานะครับ ตอนนี้ก็สิบห้านาทีน้ำก็หายไปละบางส่วนนะครับ เพราะว่าน้ำถูกถูกเอามาล้างถูกเอามาล้างตัว ถังกรองนะครับอ่า ก็เริ่มดูดีขึ้นครับเริ่มใสขึ้น อ่าน้ำใสแล้วนะครับพอทีนี้เนี่ยน้ำใสปุ๊บแล้วเราก็จะเลื่อนกลับมาที่ฟิลเตอร์นะครับเหมือนเดิม ปุ๊บ ปั๊บก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผมพอเลื่อนฟิลเตอร์เสร็จปุ๊บน้ำก็จะกลับเข้ามาในบ่อ circulate วนกลับเข้ามาในบ่อเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เข้ามา ในบ่อโอเคครับ ตัวระบบก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ความสะอาดของบ่อต่อนะครับผม โอเคครับเราก็เคลียร์บ่อเรียบร้อยนะครับผม ล้างทำความสะอาดอ่า เพิ่งล้างใหม่ๆกำลังขุ่นครับทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใสปิ้งเหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศรอบๆกันครับ อ่าทางสวนเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัท Flora Foscape ครับผมก็ทำงานร่วมกับทาง aqua pro นะครับ aqua pro จะดูแลในเรื่องของส่วนอของบ่อปลานะครับระบบต่างๆนะครับผม แล้วก็ส่วนเนี่ยจะเป็นของบริษัท Flora Foscape นะครับ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบครับ ปั๊บ นะครับ จะประมาณนี้ครับก็ ถ้าต้องการงาน แบบนี้ก็ติดต่อได้ครับ ทั้งงานสวนแล้วก็งานบ่อปลาแต่ว่าของทาง aqua pro นี่ก็จะเน้นในส่วนของเรื่องบ่อปลาไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือห้องกรองนะครับห้องอ่าห้อง control นะครับห้องกรองเราก็ทำเป็นตู้แบบนี้นะครับ อาจจะฟันหลอหน่อยเพราะว่าใช้งานมาสามปีแล้วครับผม นี่ก็บรรยากาศโดยรอบครับ ให้ชม Terminal Twenty One อยู่ข้างหน้าเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวข้างหน้าไปไหนต่อเดี๋ยวพาไปชม กันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมบ้านลูกค้าที่ติดพวกระบบทำพวกระบบกับเรานะครับผมเดี๋ยวพาไปเรื่อยๆก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบบ่อปลาหรือว่า ต้องการสร้างบ่อต้องการสร้างระบบ custom ระบบนะครับติดต่อเราได้ครับ Aqua Pro ครับตามเบอร์ที่ขึ้นทิ้งไว้เลยครับขอบคุณครับผมโปรดติดตาม ตอนต่อไป <laughs> ว่าจะเป็นยังไงขอบคุณครับผม